น้ำยียีอาบน้ำสระผม อาบน้ำสระผม แปรงขึ้นแปรงลงทุกซี่สะอาดดีเมื่ออู้ เดี๋ยวมันเข้าตา สะอาดดีเมื่อหนูแปรงฟันอ้าน้ำเข้าตาเหรอฉันลืม น้ำเข้าตาแล้วลูกน้ำเข้าตามันไม่เช็ดให้ขอโทษขอโทษ ขอโทษ ขอโทษน้ำเข้าตา มือเปื้อนมือเปื้อนลูกมันมีขอโทษ ตื่นแต่เช้าล้างหน้าแปรงฟันแปรงทุกวันฟันสะอาดดีแปรงทุกวันฟันสะอาดดี แปรงขึ้นแปรงลงทุกซี่สะอาดดีเมื่อหนูแปรงฟัน ไหนๆเดี๋ยวลงถังให้ปัวดูนะ น้ำนี้จะลงถังนะปัวนะ ปัวคอยดูน้ำยีนะครับ ลงถังมาลงถังเนาะ พอละพอละพอละล้างเสร็จแล้วลูกล้างเสร็จแล้ว น้ำมิเช็ดตาให้ลูกมิเช็ดตาให้นะ หันยีหันยีเช็ดตา อ่ะเช็ดตาให้อ่ะ อึ๊บ เช็ดตาก่อนเช็ดตาก่อน ตื่นแต่เช้าล้างหน้าแปรงฟัน แปรงทุกวันฟันสะอาดดี นี่ไงลูกบอล แปรงขึ้นแปรงลงทุกซี่สะอาดดีเมื่อหนูแปรงฟัน
ของเล่น
เจ้าของเจ้าเจ้าจมน้ำแล้ว โอ้น้ำเข้าตาหลาน มันไหลเข้าตา น้ำไหลเข้าตาเหรอลูก มันมีเช็ดให้ลูกมันมีเช็ดให้นะ ถูตัวก่อน ถูถู